อ๋อ 10 minute बस आ रहे।
สถานีวัดมังกร
ที่เราจะลงไป
Next station วัดมังกร
วัดมังกร เพื่อจะไปที่ไชน่าทาวน์
กร วัดมังกร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ วัดมังกร Station Please.
สถานีนี้กันครับ ลงจากรถไฟมาแล้วก็มาดูครับทางออกตรงนี้ ตอนนี้เราจะไปวัดมังกรก็ ต้องไปที่3เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไป ในชั้นระดับถนนครับ จะบอกว่าเป็นชั้นระดับถนน ก็ เที่ยวได้สะดวกครับกรุงเทพเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนจะมาเยาวราชทีหนึ่งก็ นั่งรถกันหลายต่อเดี๋ยวนี้ มี BTS เข้ามาต่อ MRT ก็ง่ายครับ อันนี้ข้อมูลทางออกครับเราจะไปถนนเยาวราช ก็ไปช่องหนึ่ง คืนเหรียญนะครับก็หยอดคืน แล้วประตูจะ ก่อนครับเราจะเดินไปขึ้นบันไดเลื่อนที่เห็น ไกลๆนู่นนะ ก็ต้องขึ้นไป ก็คือเดี๋ยวเราจะไปที่เยาวราชครับกะว่าไป เที่ยวแล้วก็ไปหา อะไรทานที่เยาวราช แล้วขึ้นมาก็เจอทางออกนี่นะครับ ถ้าเราตรงออกไปที่เห็นรถเมล์วิ่งนะ เราก็ดูแผนที่ ทุกครั้งนะครับ จะได้ไม่หลงทาง ไม่อยู่ตรงนี้ พอออกมาก็ดูแผนที่ตลอดนะครับ ว่าออกมาก็จะเห็นป้ายนะครับ หรูหลงกิมจีเอียดเต้งเฮง ไกลๆด้วยนะ อันนี้คือถนนเยาวราช นี่ครับถนนเยาวราชครับ ตอนนี้มอง ดูบรรยากาศตลาด นี่เหมือนเดินเข้ามา ตอนนี้ก็เดิน เข้ามาในตลาดเลยก็มีอาหารมี บรรยากาศ ตลาดเลยครับ นี่ขนม เล็บมือนาง ครับวันนี้คือใน ตลาด เยาวราชครับ ให้ดูบรรยากาศครับเพลินๆนี่กระเพาะปลา ก็คือตลาด ก็เดินจากด้านหนึ่งมาทะลุอีกด้านหนึ่ง นี่เราก็ข้ามถนนมาอีกด้านหนึ่งครับ ฝั่งนี้ประเดิมด้วยผลไม้เลย ขีดหนึ่งได้ เท่าที่เดินผ่านมาก็ กระเพาะปลาเยอะเครื่องยาจีนเยอะ แล้วของแห้งของอะไรนี่ ครับ ก็ตามที่เราได้รู้จักเยาวราชก็มี ของพวกนี้เยอะ ในตลาดเยาวราช เก็บบรรยากาศครับตอนนี้ กำลังเดิน หาบะหมี่จับกังอยู่เขาบอกอยู่ซอย23เดี๋ยวข้ามทางม้าลายไปฝั่งนู้น วันนี้แดดจัดจริงๆครับ เนี่ยกระเพาะปลาอีกแล้ว ตรงนี้มีร้านขนม นี่คือหูฉลามครับ นี่ครับบอกอยู่ในซอยนี้นะครับ ถึงแล้วนะครับ วันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ มีจับกัง
เอาพิเศษธรรมดาเย็น ธรรมดาพี่ เศษธรรมดาแต่
นี่เราสั่งมาสองเป็นน้ำหนึ่ง เป็นน้ำนี้เป็นแห้ง วันนี้จับกังครับ เราสั่งมาอย่างละหนึ่งเดี๋ยวลองชิมดู แบบไม่ต้องปรุงเลยลองดูก่อน ครับ อันนี้จับกังอันนี้แบบแห้ง ก็ดูจาก นี่นะครับ ท็อปปิ้งก็มีครบ ผักหมู บะหมี่ก็อย่าง แน่นเลย ก็เดี๋ยวจะลองทานดู
เดี๋ยววันก็มาเรื่องเหลือ
หมูมาชิ้นใหญ่ๆ ผักมาชิ้นใหญ่ๆ
ใส่หอนั่ง
ตัวบะหมี่เขานะครับ โอเคเดี๋ยวจะลองชิมดูครับ อันนี้เติมแต่งสีสันลงไปนะครับ ใส่พริกใส่อะไรเข้าไปก็ดู โอเคครับ บะหมี่จับกังที่เยาวราช เจริญกรุง 23 นะครับเดินเข้ามานิดเดียว น้ำซุป คุณจะได้ น้ำซุปจับกังด้วยนะครับ นี่ครับ มาเป็นชามครับไม่ได้มาเป็นถ้วย ขนาดของชามนะครับแห้งหนึ่งน้ำหนึ่ง แห้งบวก น้ำซุปมาหนึ่งถ้วยแล้วก็อันนี้คือ โอเลี้ยง ชาน้ำเย็นนะครับ มาที่นี่ก็ต้องกิน คนละหนึ่งแก้ว เข้าครบมื้อนี้ บะหมี่จับกังเยาวราชเจริญกรุงซอย 23 จะบอกว่าเชื่อแล้วนะครับว่า ต่อชามสองไม่ได้ได้ยินมานานแล้ว วันนี้เพิ่งมาถึงเยาวราชแล้วก็ลองดู บะหมี่แห้ง ไม่สามารถต่ออีกหนึ่ง อันนี้คืออยู่บน ถนนเจริญกรุงนะครับ หลังจากที่ไป เจริญกรุง 23 มา บะหมี่จับกังเรียบร้อยไปแล้ว ตอนนี้ก็มองหากาแฟทาน ร้านนี้เป็นร้านโปรดก็มีร้านโปรดกาแฟโปรดนะครับเมสโซ่ ดูไหม เดี๋ยวค่อยแวะกลับ อันนี้ก็คือที่วัดมังกรนะครับตอนนี้ ชื่อวัด เหล่งเมยี่ วัดเหล่งเมยี่ครับ ดูทางเข้าไปดูว่า ทางเข้านะครับ ทางเข้าก็เป็น ทางเล็กๆนะครับเดินเข้ามาจากถนนเจริญกรุง
แก้ปีชงเดินตรงไปตามลูกศรสีเหลือง ใครมาไหว้พระขอพรเลี้ยวขวาประตูด้านนี้ ใครมาทำบุญ
นี่ก็คือบรรยากาศ ในวัดนะครับที่เขาเข้ามา สักการะ บูชา ไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดนะ อันนี้ดู โอม อันนี้ออกจากบ้านมังกร เดินย้อนกลับมาทางนี้นะ
169 ใบ แล้วก็จะมี220 12 ใบจ้ะ
นี่ก็ชมบรรยากาศ
2 ใบพร้อมกัน
เยาวราชนะครับ
เอาที่ขายกันเลยนะเรื่องไม่ต้องเรื่องตังค์แล้วไม่มีตัวป่า
นี่เลย อันนี้คือที่เยาวราชนะครับ ก็คือ เป็นห้างสรรพสินค้า เป็นไชน่าทาวน์ มาย่านไชน่าทาวน์ แล้วก็นี่คือห้างไชน่าทาวน์ ห้างสรรพสินค้าไชน่าทาวน์ก็ถือโอกาสสำรวจเลยครับ ก็จะมี ร้านอาหารแบรนด์เนมทั่วไปนะ มีย่านนี้คือย่านร้านอาหารใน ห้างสรรพสินค้าไชน่าทาวน์ ก็มี ร้านที่เป็นที่รู้จักก็เอาไว้เปลี่ยนบรรยากาศ แบบไชน่าทาวน์เข้ามาสัมผัส บรรยากาศแบบ ตามห้างทั่วไปได้เดี๋ยวก็จะวนเดินออกไป ข้างนอกใหม่ครับ ลองไปหาอะไรทาน นี่ก็วนกลับออกมาหน้าห้าง
ใจตายฉันก็พร้อมยอมตาย
บรรยากาศนักท่องเที่ยวมานะครับ
เพราะเป็นเธอ
เก็บบรรยากาศอีกทีครับหน้าห้างไชน่าทาวน์นะ พร้อมกับมีรถบัสนักท่องเที่ยวมาจอดข้างหน้านี้ ตอนนี้ก็ 5 โมงเย็นแล้ว
Already tried the satay before, like a chicken satay or beef satay. Because normally the satay is the Muslim food. That's why they serve the chicken. They have marinated with the turmeric and pineapple. That's why they are yummy. And when they barbecue, and when the coconut milk, they touching with the charcoal.
นี้ได้มาแล้วครับ เป็นหมูสเต๊ะ10 ไม้ หมูสเต๊ะร้านเจ๊เอง เรามาดูไม้แรกกันก่อนนะครับ เนื้อแน่นๆจิ้มน้ำจิ้ม มีอาจารย์ นี่ครับ เนื้อนุ่มจริง น้ำจิ้มก็ไม่หวานมาก อาจารย์เขาก็ให้ผักมาเยอะเลย มีพริกเหลืองให้ด้วยนะ อันนี้คือครบเครื่องตามสูตรโบราณเลย นี่ก็มาชิมกันไม้ที่สอง แต่น้ำจิ้มรสชาติดีเลยล่ะไม่หวาน การันตีนุ่ม ก็ต้องกิน เดี๋ยวลองกินพริกเหลืองดูว่าเผ็ดแค่ไหน ก็บอกว่าพริกเหลืองเผ็ดมากนะ ที่หลังจากที่ แวะกินหมูเต๊ะเจ๊เองแล้วก็เดินเรื่อยมาเรื่อยๆครับจนมาถึง แยกหมอมี ลุยได้เลยครับ อันนี้ สั่งได้ที3 ชิ้นเขาก็จะตัดมาให้เรียบร้อย นี่สั่งไปแบบกลม2แล้วก็แบบเหลี่ยม1เดี๋ยวลองชิมดู เป็นไง ครับ ก็ข้างในก็ผัก เยอะนะครับ ไส้เยอะเลย อันนี้เป็นแบบเหลี่ยม นี่เป็นแบบเหลี่ยมนะ สีขาวที่แบบกลมแบบเหลี่ยม แบบกลมที่มีไส้อยู่ข้างในนี่เยอะ โอเคครับเดี๋ยวชิม ก็คือเขาจะทอดมาแบบข้างนอกกรอบนะครับข้างในก็จะนุ่ม อันนี้เป็นแบบกลม ครับแป้งก็จะเห็นนะ ว่าเกรียมๆข้างนอกแล้วก็ ผักข้างในจะหอมมาก แล้วก็กุ้ยช่ายเจ๊น้อย เราเดี๋ยวเดินต่อเข้าไปที่ถนนพดุงเก้า เรานี้เข้ามาในถนนพดุงเก้านะครับก็ เป็นซอยลึกเลยน่าจะมีร้านอาหารเยอะเดี๋ยวจะลองเข้าไปดู งานได้มีโอกาสเห็นครับ ทางสาคูกันสด เกือบสุกแล้วมันก็จะไประอุคนในถาดพอดี นี้ไปเจอสาคูไทยโบราณก็เลยถ่ายมานี่ก็ อันนี้เป็น ไอศครีมกะทิเข้ามา
มะพร้าวสับปะรดไหมจ๊ะ
ตอนนี้ผมก็เดินกลับมาก็อยู่ กลับมาเดินที่ คนก็เริ่ม เยอะขึ้น แดดร่มลมตกแล้วตอนนี้รถก็ติด นี่ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับ นะครับ ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอดนี่เข้ามานั่งกินข้างใน เต็มทุกโต๊ะ ครับขอถ่ายหน่อยนะครับพี่ เดี๋ยวปิดคลิปไปด้วยร้านนี้นะครับ สวัสดีครับ